มหาเวทผนึกมารตัวเต็ม สองร้อยหกสิบห้า มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า วันนั้น ภาพของมังงะได้ตัดมาที่ข้างในอาณาเขตของตัวยูจิที่เหมือนจะเป็นสถานที่อะไรสักอย่าง และจากนั้นสุคุนะกับยูจินะฮะก็เดินตามกันมา เสียงสุคุนะเนี่ยก็ได้พูดออกมา จริงๆก็มีอยู่กับการเชื่อมโยงกันระหว่างนักคุณไสยในระหว่างการต่อสู้ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยไม่ได้มีบ่อยนะอาจจะเกิดจากผลพวงมาจากความรู้สึกของมนุษย์เป็นบ่อเกิด แต่ว่าไอ้สิ่งนี้นะไม่ใช่ สิ่งนี้เลยคืออาณาเขตของแกงั้นเหรอไอ้เด็กโง่ จากนั้นตัวของยูจิเนี่ยก็ได้ตอบกลับ ถามมากจัง แค่เค้นพลังสุดแรงแล้วมันก็ออกมาแบบนี้ที่เหลือฉันไม่รู้ละ แต่ที่แน่เลยคือสุคุนะ ฉันต้องการในการคุยกับนาย เพราะฉะนั้นเราอยู่คุยกันก่อน สิ้นสุดคำพูดนั้นตัวของยูจิก็ได้พาสุคุนะเดิน ดูนั่นดิ ระบำดาบปีศาจละ แต่เหมือนตัวสุคุนะนั้นจะไม่ได้สนใจอะไร แล้วเขาก็ได้เบือนหน้าหนี เออ ไม่รู้จักเว้ย แล้วจากนั้นตัวของยูจิก็ได้พูดต่อ ก็ไม่น่าแปลกอะไร เพราะว่ามีแต่คนท้องถิ่นเท่านั้นแหละที่จะรู้ ฉันเองน่ะเคยอาศัยอยู่แถวนี้ประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบได้ ก่อนที่ฉันจะย้ายกลับไปที่เซนได คือฉันเองน่ะเกิดที่เซนไดก็จริง แต่ว่าฉันต้องมาอยู่ที่นี่เพราะว่าเรื่องงานของปู่นะ ก่อนหน้านี้ไม่นานฉันมีโอกาสมาแถวนี้อีกรอบ หลังจากที่ได้มีการห่างหายไปเกือบสิบปี นั่นก็คือมาร่วมงานศพของเพื่อนปู่ จริงอยู่ที่ว่ายังไม่ถึงขั้นคนลดหดหายไปเลย แต่พอได้เห็นสภาพเมืองแบบนี้แล้วรู้สึกตกใจเหมือนกัน ไม่สิ จริงๆแล้วฉันน่ะไม่ได้ตกใจอะไรขนาดนั้นหรอก แค่พูดว่าไม่รู้สึกอะไรนอกจาก ก็เป็นธรรมดาของที่นี่ แบบนี้น่าจะถูกกว่า ก็นะ ถ้าเกิดในวันนั้นปู่เป็นคนตายก่อนเพื่อนเขา เพื่อนเขาจะมางานศพปู่ไหมนะ และจากนั้นทั้งคู่นะฮะก็เดินไปเรื่อย และที่นี่เลยคือสวนสาธารณะ ฉันนำมาเล่นบ่อยสุดเลยตรงนี้นะ แต่ว่าในตอนนี้เครื่องเล่นนะแทบไม่เหลือละ ฉันคิดว่าส่วนหนึ่งในตอนนี้พวกมันนะคงโดนรื้อออก ไม่อยากจะเซดเมื่อก่อนฉันนะเกือบตายอยู่ที่นี่นะ เพราะในตอนนั้นซุ้มชิงช้าหนีบขา แล้วก็เคยร้องไห้โวยวายแบบว่าเอาสลามที่เล่นอยู่ แล้วจากนั้นสลามมันก็ตกลงทราย ก็เลยเอาสลามมาล้างก๊อกน้ำ ปรากฏว่ามันไหลลงไปในท่อเฉย จะว่าไปแล้วบริเวณแถวนี้น่ะก็มีดอกเข็มด้วย สิ้นสุดคำพูดนั้นสุคุนะก็ได้พูดแทรก ดอกไฮเยนเดียตั้งหาก ไอ้โง่เอ้ย ทำให้ยูจิที่ได้ฟังก็ได้ตอบกลับ รู้นะตัวฉันแค่ปากไวกว่าสมองเท่านั้นเอง ตัวฉันเองน่ะเพิ่งสังเกตได้หลังจากย้ายกลับไปเซนได ว่าในสถานที่นี้น่ะดอกไม้เยอะกว่าเซนไดอีก จริงๆแล้วฉันเองเนี่ยก็อยากรู้ว่าใครเป็นคนเลือกพันธุ์ปลูกดอกไม้ข้างถนนกัน แต่ว่าก่อนอื่นเลยตัวนายรู้จักชื่อดอกไม้ด้วยงั้นเหรอ สิ้นสุดคำพูดนั้นสุคุนะก็ได้ตอบกลับ อาจจะเป็นเพราะความทรงจำของฟุชิงุโระเมงุมิ แล้วจากนั้นตัวของยูจิก็ได้พูดต่อ งั้นถ้าเกิดเป็นแบบนั้นแล้วตัวนายน่ะคงรู้จักแถวนี้จากความทรงจำฉันด้วยดิ แล้วตัวของสุคุนะก็ได้ตอบกลับไป ไอความทรงจำแบบนั้นฉันไม่สนใจในการหยิบมาอ่านอยู่แล้ว แล้วจากนั้นตัวของยูจิก็ได้พาสุคุนะเดินต่อ ส่วนสาธารณะนี้น่ะไกลจากบ้านฉันก็จริง แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วที่นี่น่ะมีบ่อในการตกกุ้งเคฟิชด้วย ตัวนายอยากลองตกกุ้งเคฟิชสักตัวไหม และจากนั้นยูจิก็ได้ยื่นเบ็ดตกกุ้งให้ อย่าบอกฉันว่านักคุณใส่ที่เก่งที่สุดน่ะตกกุ้งเคฟิชไม่เป็นน่ะทำให้ตัวสุคุนะที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้หยิบเบ็ด และจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้ตอบกลับ กานะหุบปาก จากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ได้ตกกุ้งเคฟิช และเมื่อทั้งคู่สามารถตกกุ้งได้เสียงสุคุนะก็ได้พูดออกมา ทำไมกุ้งเคฟิชกานะมันตัวเล็กแค่นี้เองวะ จากนั้นยูจิก็ได้ตอบ ก็ของนายมันพันธุ์อเมริกา แต่ว่าฉันน่ะเคฟิชพันธุ์ญี่ปุ่น ของฉันน่ะหายากกว่าทำให้ตัวสุคุนะที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้สบถออกมา อ๋อ แล้วจากนั้นตัวของยูจิก็ได้พาสุคุนะเดินต่อ ส่วนสถานที่ตรงนี้นะคือห้างสรรพสินค้าที่ได้เปิดเมื่อตอนที่ฉันอายุห้าขวบ พอห้างได้มาเปิดนะร้านค้าเล็กๆข้างๆนะก็เจ๊งหมดเลย ย่านการค้าในตอนนี้นะเป็นย่านร้าง ถึงแม้มันจะแลดูน่าเศร้า แต่ว่าตัวฉันเองนะก็ชอบห้างนี้อยู่ เพราะว่าห้างนี้นะมีโรงหนังอยู่ชั้นบน ถึงแม้ที่นี่ภาพรวมแล้วนะจะเป็นบ้านนอกหน่อยก็ตาม แต่ว่าถ้าเกิดออกจากเมืองนี้ไปหน่อยเดียวนะก็ได้เจอพื้นที่สีเขียวแล้ว สิ้นสุดคำพูดนั้นสุคุนะก็ได้ตอบกลับ เออ ไม่ได้คาดหวังอะไรแต่แรกอยู่แล้ว จากนั้นยูจิก็ได้พาสุคุนะออกไปนอกเมือง ก็อย่างที่เห็นพื้นที่สีเขียวนะสุดลูกหูลูกตา เมื่อก่อนฉันเองนะจับตั๊กแตนจากท้องนาได้เต็มกล่อง แต่ว่าในตอนนี้นะแทบไม่เห็นเลย อาจจะเป็นเพราะยาฆ่าแมลงด้วยมั้ง สิ้นสุดคำพูดของยูจิสุคุนะเนี่ยก็ได้เงียบก่อนที่สุคุนะนั้นจะตอบกลับมา แกน่ะพอได้แล้วมั้ง และจากนั้นตัวของยูจิเนี่ยก็ได้พูดต่อ เดี๋ยวก่อน คือว่าฉันน่ะยังมีที่ที่อยากให้ไปอยู่ แล้วจากนั้นตัวของยูจิก็ได้พาสุคุนะมาที่ฟาร์มฟาร์มหนึ่ง เจ้าม้าพวกนี้น่ะเท่เป็นบ้า แถมดูกี่ทีก็รู้ว่าหน้ามันน่ะใหญ่กว่าจะจำได้ ปู่พาฉันมาที่ฟาร์มนี้เป็นครั้งคราว นึกดูแล้วเขาก็พยายามทำหน้าที่แทนพ่อและแม่หรอมั้ง อีกอย่างเลยคือ soft serve ที่นี่น่ะโคตรของโคตรอร่อย ฉันก็เลยใช้ค่าขนมในการซื้อกิน สุดท้ายเลยคืออ้วกแตกละ และจากนั้นตัวสุคุนะเนี่ยก็ได้ตอบกลับ ที่แท้คือไร้สมองมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนี่หว่า แล้วจากนั้นยูจิเนี่ยก็ได้พายิงธนู นี่ยิงธนูกันดีกว่า และเหมือนการแข่งยิงธนูในครั้งนี้นั้นสุคุนะจะยิงเข้าเป้าตลอดทำให้ตัวของยูจิที่ได้เห็นเนี่ยถึงเหงื่อตก นายนี่มันโคตรน่าหมั่นไส้เลย และจากนั้นสุคุนะก็ได้ตอบ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เหรอ เพราะว่าฉันน่ะคุ้นเคยกับการยิงธนูมากกว่าแกอยู่แล้ว และจากนั้นยูจิก็ได้ตอบ ก็จริง ยุคสมัยในตอนนั้นมีการยิงธนูนี่หว่า ซึ่งในระหว่างที่ได้มีการคุยกันหิมะเนี่ยก็ได้ตก ที่นี่นะพอเข้าฤดูหนาวเนี่ยหิมะจะตกถมทับ แล้วก็มีตุ๊กตาหิมะตั้งเรียงเป็นตับเลย ไม่รู้ว่าในตอนนี้ในมีหิมะตกไหม เพราะว่าที่เซนไดเองช่วงหลังนะหิมะก็ตกน้อยลง โดยส่วนตัวแล้วฉันรู้สึกว่าถ้าเกิดหิมะไม่ไปถมหนานะมันก็ราวกับว่าฤดูนี้นะไม่ใช่ฤดูหนาว ตัวฉันเองนะชอบเอามือที่ชาจากความเย็นจากหิมะ แล้วจากนั้นก็นำมือนั้นนะมาจับแก้วนมที่กำลังอุ่นอยู่ พร้อมกับที่ในตอนนั้นฉันกำลังยกดื่มนมแบบหวานร้อย แล้วทุกครั้งที่ปู่ได้เห็นนะปู่ทำสายตามันก็รับไม่ได้ เออแค่เห็นก็หวานละ แล้วจากนั้นพอมาถึงวันคริสต์มาสฉันจะได้ยินเสียงกระดิ่งดังตอนกลางคืน ฉันเชื่อมาตลอดเลยว่าซานต้ามีจริง ก่อนจะมารู้ทีหลังว่าความจริงแล้วเสียงนั่นเลยคือเสียงโซ่จากที่พันรอบล้อรถ สิ้นสุดคำพูดนั้นสุคุนะนะฮะก็ได้กดตาต่ำลง เอ๊ะนี่แกนะเลิกเล่นได้เหรอ แล้วจากนั้นตัวของยูจิเนี่ยก็ได้ตอบกลับ อ่า คิดว่าน่าจะพาไปดูสิ่งที่อยากให้ดูหมดแล้วล่ะ แกนี่แม่งภาพไร้สาระอยู่ได้ ยิ่งฟังยิ่งขนลุก สรุปแล้วตัวแกนะอยากจะบอกอะไรกันนะ สิ้นสุดคำพูดนั้นยูจิเนี่ยก็ได้ก้มหน้า และจากนั้นเขาก็นึกถึงปู่ จุนเป นานามิ โนบาระ โชโซ และอาจารย์โกโจ ฉันน่ะเคยคิดจนถึงเมื่อไม่นานมานี้ว่าการดำเนินชีวิตหมายถึงการเข้าใจบทบาทของตัวเอง และจากนั้นก็ทำมันให้สำเร็จลุล่วง เคยเชื่อว่าถ้าเกิดเราสามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างครบถ้วนนะพอถึงเวลาที่ต้องตายเราจะสามารถพูดอย่างเต็มปากว่าเรานะตายอย่างเหมาะสม แต่มาตอนนี้ฉันเริ่มคิดแล้วว่าไอ้คนที่เชื่อแบบนั้นอาจจะไม่ถูกต้อง การพาหมาไปเดินเล่น การเลี้ยงดูครอบครัวน่ะถือเป็นบทบาทหน้าที่แบบหนึ่ง หรือต่อให้มีหน้าที่เหล่านั้น ต่อให้ชีวิตมีแค่กิน ถ่ายนอน ต่อให้เป็นคนป่วยติดเตียง ต่อให้ชีวิตทั้งชีวิตน่ะไม่เคยติดสัมพันธ์กับใครเลยก็ตาม หรือต่อให้ไม่เหลืออะไรทิ้งไว้ ขอแค่เศษเสี้ยวความทรงจำเล็กๆได้ล่องลอยอยู่ที่ไหนสักแห่ง แทนที่จะกลายเป็นเพียงภาพความหลัง ซึ่งสร้างรูปทรงของคนนั้นขึ้นมา ถือว่าแค่นั้นก็มีคุณค่ามากเพียงพอแล้ว จากนั้นตัวของยูจิก็นึกถึงไมโตะและสุคุนะ ความตายนะจะแบบไหนตายยังไงไม่ใช่ประเด็นสำคัญเลย แต่ที่แน่ๆเลยคือฉันละโคตรเกลียดไอคนที่ทำเหมือนไม่เห็นคุณค่าสิ่งเหล่านั้น เพราะแบบนั้นแล้วฉันนะถึงได้เกลียดนาย สุคุนะ ฉันรู้ว่ามนุษย์นะไม่ใช่เครื่องไม้เครื่องมือ จะได้มีบทบาทหน้าที่เจาะจงตั้งแต่กำเนิด และในขณะเดียวกัน ฉันเองก็ไม่ได้บอกว่าไม่ว่าจะคนดีหรือคนเลว ใครเนี่ยคือมนุษย์แท้จริง ดีไม่ดีแล้วฉันเองนะอาจจะเป็นฝ่ายเดินผิดก็ได้ แต่ว่าอย่างน้อยที่ฉันอยากให้นายได้รับรู้เลยคือ การรู้จักมนุษย์คนอื่นนอกจากตัวนายเอง มนุษย์คนที่นายนะไม่เคยเห็นคุณค่า สิ้นสุดคำพูดนั้นสุคุนะก็ได้ตอบกลับด้วยสีหน้าแน่นิ่ง ตัวฉันเองนะไม่รู้สึกอะไรเลยสักนิด ไอ้เด็กโง่ ฉันนะเข้าใจในสิ่งที่แกกำลังจะพูด เข้าใจ แต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องรู้สึก แบบเดียวกับที่ตัวแกนะเห็นสภาพเมืองนี้เงียบเหงาผิดกับแต่ก่อน สมองฉันในตอนนี้คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นเราถ้าเกิดฉันคิดแค่นี้นะตัวแกจะมีปัญหาหรือไง และจากนั้นยูจิเนี่ยก็ได้ตอบกลับ สรุปว่าไม่ได้ผลจริง ๆ ใช่ไหม แล้วจากนั้นสุคุนะก็ได้พูดต่อ ถ้าเกิดพูดกันตามตรงเลยคือ ฉันตกใจอยู่ที่แกนะทำตัวปอดแหกขนาดนี้ ความโกรธความแค้นที่มีต่อฉัน มันเล็กน้อยจิ๊บจอยแค่นั้นเลยหรือไง และจากนั้นตัวสุคุนะนะฮะก็สัมผัสได้ว่าตัวของยูจินั้นรู้สึกอะไรบางอย่าง ไอเด็กโง่ อย่าบอกนะว่าตัวแกในตอนนี้นะกำลังสังเวชฉันอยู่ แกกำลังแสดงความสงสารงั้นเหรอ และจากนั้นตัวของยูจินะฮะก็ได้มองกลับมาด้วยสายตาอาฆาต ถูกต้องแล้วสุคุนะ เพราะว่าฉันนะสามารถฆ่าแกได้ ดังนั้นแล้วตัวแกนะปล่อยฟุชิงุโระเมงโอมิซะ และกลับมาที่ร่างฉัน และฉันจะไม่ฆ่าแก สิ้นสุดคำพูดนั้นทำให้สุคุนะตอนนี้ที่ได้ฟังนะถึงกับโกรธจะเข้าใจผิดอะไรก็ให้มันน้อยๆหน่อย ไม่อย่างนั้นไม่จบแค่การถูกฉีกเป็นชิ้นแน่เด็กโง่ หรือว่าแกอยากให้ฉันฆ่ามนุษย์ทั้งหลายแหละที่แกพร่ำบอกว่ามีคุณค่า ให้ตายต่อหน้าแก และแล้วมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมาร สองร้อยหกสิบห้า ก็ได้จบลงไปคำปฏิเสธที่เปี่ยมด้วยแรงโทสะ และแล้วมังงะอาทิตย์หน้านั้นงดเจอกันอีกทีในวันที่พฤหัสสิบห้า สิงหาคม คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ